สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนถักผ้าพันคอไหมแฟนซีด้วยนิตติ้งนะคะ ลักษณะของไหมอันนี้เขาจะเรียกว่าไหมตาข่ายนะคะ ตาข่ายขอบเงิน ลักษณะของมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะม้วนมาพันแบบนี้แล้วเราก็มาคลี่ออกนะคะ มันก็จะเป็นตาข่าย สีฟ้าดีกว่า เราก็จะมาคลี่ออกแบบนี้นะคะ ตาอันนี้เขาเรียกว่าตาข่ายขอบเงิน และมันก็จะมีวิ้งวิ้งสีเงินตรงปลายนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันลักษณะเดียวกันนะคะ ตาข่ายหยดน้ำคลี่ออก ตรงปลายก็จะมีระบายเป็นตุ้มๆคล้ายๆหยดน้ำนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไหมตาข่ายอูด้งนะคะ มันก็จะมีเป็นไหมเส้นกลมๆนะคะ ด้านล่างแล้วก็จะมีช่อง วิธีถักไหม3แบบนี้นะคะ เราก็ถักเหมือนกัน ถักง่ายค่ะสำหรับคนที่ถักนิตติ้งไม่เป็นลองฝึกถักนิตติ้งด้วยไหมแฟนซีแบบนี้ก่อนก็ง่ายนะคะ ขั้นตอนในการถักนะคะ เราก็จะใช้นิตติ้งเบอร์ 5 เบอร์ 6 เราจะคลี่ไหมออกก่อนนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มห่วงนะคะ โดยเอาปลายของนิตติ้งแทงลงไปในห่วงนะคะ เราจะใช้ห่วงเว้นห่วงนะคะ ผ้าพันคอ1ผืน เราจะใช้ห่วงอยู่ประมาณ 5-6 ห่วงนะคะ 1 2 3 4 5 มันจะได้ความยาวของผ้าพันคอประมาณ 120 เซนติเมตรขึ้นนะคะ หลังจากที่เราทำห่วงแล้ว เราก็พลิกมาจับด้านซ้ายนะคะ แล้วใช้ด้านขวา เสียบไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นกากบาทแบบนี้ จากนั้นแถวที่1 เราจะใช้ทุกห่วงนะคะเอาปลายนี่นะคะ เสียบลงไปในห่วง แล้วควักลอดออกมาตรงที่เราแทงเข็มไปครั้งแรกนะคะ จากนั้นเขี่ยเส้นที่1ทิ้ง มันก็จะมาอยู่ด้านขวา1ห่วงนะคะ ห่วงที่2ทำเหมือนกัน เราจะใช้ทุกห่วง หลังจากที่เราทำครบ5ห่วงแล้วนะคะ มันก็จะมาอยู่ด้านขวา พอเริ่มแถวที่2เราก็พลิกมาจับด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ถักเหมือนเดิม ตั้งแต่แถวที่2ไปนะคะ เราจะใช้ห่วง ห่วงเว้นห่วงนะคะ แบบนี้นะคะ เว้น1 แล้วก็ใช้ห่วงที่2นี้นะคะ ถักเหมือนกัน แทงลง เว้นห่วง มันก็จะออกมาเป็นระบายแบบนี้นะคะ เราก็ถักพลิกกลับไปกลับมา จนสุดท้ายเหลือปลายไหมนะคะ ไว้ประมาณ 5 ช่องนะคะ ไม่ต้องเว้นนะคะ 5 ช่องเพื่อที่จะเหลือไว้เก็บ ชิ้นงานนะคะ วิธีจบชิ้นงาน เริ่มแรกเราก็ถักมาปกติก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ไม่ต้องเว้นห่วงนะคะ ถักปกติ มา2ห่วงก่อนนะคะ 1 แล้วก็ถักอีก1ห่วง 2 พอ2ห่วงแล้วนะคะ ให้เราจับเส้นด้านในนี้นะคะ ให้ลอด ออกจากปลาย นิตติ้งนะคะ ให้เหลือเพียงห่วงเดียว จากนั้นเราก็ ถักไปทีละห่วงนะคะ แล้วก็จับ ลอดปลายให้เหลือ1 พอห่วงสุดท้ายนะคะ เราก็ถอดนิตติ้งออกแล้วมันก็จะมีปลายไหมเล็กๆเราก็เอาลอดห่วงสุดท้ายเพื่อล็อก ห่วงไว้นะคะ แล้วก็เอามัด ติดกับ ชิ้นงานเลยนะคะ ชิ้นงานก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะเป็นระบายระบายน่ารักน่ารัก ตรงปลายก็ไม่ต้องใส่อะไรนะคะวิธีถักไหมอูด้งนะคะเราก็เริ่มเหมือนกันนะคะเราจะใช้ห่วงเว้นห่วงนะคะทำอยู่6ห่วงนะคะ1เสียบลงไปในห่วงเลยนะคะ2 3 4 5 6หลังจากที่6แล้วก็พลิกมาด้านซ้ายนะคะ แถวแรกเราจะใช้ ทุกห่วงนะคะ เราก็จะแทงไปด้านหน้าเหมือนกันแล้วก็เอาห่วงมาเสียบตรงปลายนิตติ้งนะคะด้านล่าง เสียบตรงปลายนะคะแล้วควักเส้น เล็กๆนี้นะคะลอดห่วงที่เราแทงปลายนิตติ้งไปครั้งแรกนะคะแล้วก็เขี่ยเส้นทิ้ง ทำเหมือนเดิมแทงไปด้านหน้า แล้วก็ใช้ห่วงที่2นะคะ เขี่ยทิ้ง เราก็ทำให้ครบจน หมดทั้ง6ห่วงนะคะ หลังจากที่ หมดแถวแล้วนะคะ เราก็จับพลิกด้านซ้าย แล้วก็ถักเหมือนเดิมตั้งแต่แถวที่2ไป เราจะใช้ห่วงเว้นห่วงนะคะ คือจะใช้แบบช่องเว้นช่องนะคะมันจะมีช่องไหม แบบนี้นะคะ แล้วก็เว้นไว้1ช่องแล้วก็ใช้ช่องที่2เราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ วิธีจบให้ย้อนขึ้นไปดู ตอนที่จบไหมตาข่ายทำเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครชอบ แบบ แต่งตรงปลายแบบนี้นะคะ เราก็ทำเป็นลูกปอมๆมาใส่ตรงปลายมันก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ ถ้าอยากได้ทำแบบลูกปอมๆแบบนี้นะคะ วิธีจบปกติเราจะเก็บทีละ1ห่วงนะคะ เราก็แทงรวบเดียวเลยนะคะทั้ง6ห่วง เก็บไม่หมด มันก็จะเหลือห่วงเดียว จากนั้นเราก็ตัดนะคะ ตัดปลายไหมแล้วก็เอามาลอด ตรงห่วงสุดท้าย ปลายมันก็จะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำลูกปอมๆมาติดตรงปลายนะคะ วิธี ต่อไหมนะคะ ตัวพวกไหมตาข่ายขอบเงินตาข่ายหยดน้ำหรือตาข่ายอูด้งนี้นะคะ เวลาเราเจอไหมต่อกันอะตัวนี้จะไม่มีปัญหานะคะ ต่อให้ เจอจุด ไหมต่อกัน 2 จุด 3 จุดก็ไม่มีปัญหา เพราะว่ามันจะไม่เห็นรอยต่อนะคะ วิธีต่อ เราก็ถักปกตินะคะ แล้วเอาปลายไหม อีกอันหนึ่งที่มันจะต่อกันนี่นะคะ เราก็เว้นไว้ ช่องหนึ่งนะคะ ช่องที่1 แล้วเลื่อนมาช่องที่2 ใช้ช่องที่2 ถักต่อเลยนะคะ เราก็ถักไปปกติ ช่วงรอยต่อมันก็จะไม่เห็นนะคะ ตาข่ายขอบเงิน ตาข่ายหยดน้ำ ตาข่ายอูด้ง ทำเหมือนกันนะคะ ถ้าเจอจุดต่อ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถักผ้าพันคอ ไหมแฟนซีด้วยนิตติ้ง ง่ายมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมผ่าน YouTube อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดดูชิ้นงานใหม่ๆในครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ